โรงพยาบาลกลางเป็นโรงพยาบาลคุณภาพเพื่อประชาชน ทันสมัย ได้มาตรฐานบริการประทับใจ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสาระการป้องกันการพลัดตกหกล้มในแผนกหอผู้ป่วยในค่ะ ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาตัวในหอผู้ป่วย นอกจากจะมีอันตรายจากสาเหตุของการเจ็บป่วยแล้ว อันตรายอีกอย่างหนึ่งที่ผู้ป่วยอาจมองข้ามไปคือ อันตรายจากการพลัดตกหกล้มค่ะ เพราะผู้ป่วยมีปัจจัยเสี่ยงหลายด้าน ทั้งด้านร่างกายได้แก่ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวมากกว่า1โรค หรือผู้ป่วยที่เป็นโรคเกี่ยวกับระบบกระดูกและข้อ รวมทั้งยาที่ผู้ป่วยได้รับ เช่น ยานอนหลับ ยาลดความดันโลหิต หรือยาที่มีผลเกี่ยวกับการทรงตัว รวมทั้งสิ่งแวดล้อมในโรงพยาบาล เช่น แสงสว่างที่ไม่เพียงพอ การสวมใส่รองเท้าที่ไม่เหมาะสม ทำให้เกิดการพลัดตกหกล้ม ซึ่งส่งผลให้การรักษาที่ยากขึ้น นอนโรงพยาบาลนานขึ้น และค่าใช้จ่ายที่สูงเพิ่มมากขึ้นตามมาค่ะ ในหอผู้ป่วยในผู้ป่วยจะมีความเสี่ยงมากกว่าในภาวะปกติ เจ้าหน้าที่ ญาติและผู้ดูแลจะต้องเฝ้าระวังให้มากขึ้น โดยเฉพาะผู้ป่วยกลุ่มที่เสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้มค่ะ ผู้ป่วยที่เสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้มสูง ญาติและผู้ดูแลจะสังเกตได้จากป้ายสัญลักษณ์พลัดตกหกล้ม ซึ่งจะติดอยู่ที่หน้าห้องผู้ป่วยในหอผู้ป่วยพิเศษ หรือติดที่ปลายเตียงในหอผู้ป่วยสามัญ เอ๊ะ แล้วผู้ป่วยแบบไหน หรือสถานการณ์แบบไหนนะที่เสี่ยงต่อการเกิดพลัดตกหกล้ม ผู้ป่วยที่มีภาวะขาอ่อนแรง ในผู้ป่วยที่มีอาการดังกล่าว ควรมีญาติหรือผู้ดูแลคอยให้ความช่วยเหลือ เตียงสูงเกินไปไม่มีที่วางเท้า ควรจัดให้มีที่สำหรับวางเท้า ในกรณีที่เตียงสามารถปรับระดับได้ ควรปรับระดับให้อยู่ต่ำสุด ผู้ป่วยไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ในเรื่องการป้องกันการพลัดตกหกล้ม ผู้ป่วยเอื้อมหยิบของ ควรมีการจัดสิ่งของเช่น เหยือกน้ำหรือแก้วน้ำ ไว้ใกล้ตัวผู้ป่วยเพื่อที่ผู้ป่วยจะสามารถหยิบได้ง่าย ผู้ป่วยอย่าเกรงใจเมื่อคิดว่าตัวเองไม่สามารถทำได้ อย่าทิ้งผู้ป่วยไว้คนเดียว ในกรณีที่ญาติหรือผู้ดูแลไม่สามารถอยู่กับผู้ป่วยได้ กรุณาแจ้งให้พยาบาลทราบทุกครั้งค่ะ การป้องกันการพลัดตกหกล้มในโรงพยาบาลนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับความร่วมมือจากผู้ป่วยในการปฏิบัติตัว ร่วมกับการดูแลของญาติ เพื่อให้ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลกลาง ปลอดภัยจากการพลัดตกหกล้ม ขอบคุณผู้ป่วยและญาติทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตัว ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการการป้องกันการพลัดตกหกล้มโรงพยาบาลกลางสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ